สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดปลาร้าทรงเครื่องเด้อจ้ะ ปลาร้าทรงเครื่องใส่เนื้อปลาดุกเด้อจ้ะ อันนี้มันถ่ายช้าเลยตัดขั้นตอนมาเลยเป็นน้ำ เป็น อั่น หางกะทิจ้ะ ต้มกับตะไคร้ ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็กระเทียม ขิง ข่า แล้วก็กระชายจ้ะ ซอยใส่กันเลยนะจ้ะ ก็สิมีบักพริก คือเราต้ม อั่น ที่เว้ามาอันดับแรกนี่น่ะ อั่น ให้มัน ให้มันมีกลิ่นหอมก่อนจ้ะ ต้มใส่กับหางกะทินี่จ้ะ แล้วก็ใส่ อ่า พริกหยวกลงไป พริกแดง พริกสีลงไปจ้ะ อันนี้น่ะ ไอ้ใบบักกูดใส่ลงไปจ้ะ แล้วก็ต้มให้มันเดือดเนาะจ้ะ ต้มให้มันเดือด เฮ็ดบ่ยากจ้ะ อันนี้สิใส่เนื้อปลาดุกเด้อจ้ะ ผู้ใดสิใส่เป็นเนื้อปลาสลิดก็ได้เด้อ ปลาสลิดทอด แต่ว่าอันนี้อยากกินปลาดุกค่ะ ใส่ลงไป อ่า อันนี้ของมื้อนี้ลืมใส่หน่อไม้ หั่นหน่อไม้ไว้อย่างดี ลืมใส่หน่อไม้ เพราะว่ายากหลายสิ่งหลายอย่างแรง มื้อนี้มีแต่แนวยากยากจักอิหยัง มีหอมแดง มีตะไคร้ มีข่า มี เอ่อ กระชาย ขิง หั่นเด้อจ้ะ หั่นฝอยฝอย หั่นอันนี้ก็ได้ ก็เติมน้ำปลาร้าลงไปสองช้อนสามช้อนก็แล้วแต่เราจ้ะ จะใส่เป็น อั่น น้ำ อ่า จะใส่เป็นปลาร้าสับก็ได้เลยค่ะ ก็ใส่น้ำบักขามเปียกลงไปนำเด้อค่ะ น้ำบักขามเปียกนี่จะใส่ อ่า ถั่วฝักยาวลงไปหรือว่าจะใส่บักเขือลงไปก็ได้เด้อจ้ะ หน่อไม้ต้มก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราค่ะ ใบบักกูดก็ใส่ลงไปค่ะ ต้มให้มันเดือด ต้องรอให้น้ำเดือดซะก่อนนะคะ อันนี้คือใส่น้ำบักขามเปียกเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนี่ต้มไว้แล้วเป็นน้ำ อ่า เป็นน้ำเอาไว้ตำบักหุ่ง คือต้มใส่ ต้มใส่ไอ้น้ำตาลไว้แล้วจ้ะ ก็เลยบ่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกเด้อจ้ะ แล้วใส่เกลือลงไปนิดแล้วก็ใส่เนื้อปลาดุกลงไปจ้ะ เนื้อปลาดุกเราเฮ็ดให้มันจมลงไป เราบ่ต้อง บ่ต้องคนนะจ้ะ บ่ต้องคน รอให้มันเดือดก่อนเราจั่งคนนะจ้ะ แล้วมันสิคาวนะจ้ะ จังหวะนี้ลืมบอกไปว่าเราใส่หัวกะทิลงไปแล้วนะจ๊ะ ใส่หัวกะทิลงไปแล้ว ใส่หางกะทิใส่หัวกะทิลงไป รสชาติมันสิออกเปรี้ยวหวานเค็ม แล้วก็ผู้ใดสิ ผู้ใดอยากใส่บักพริกเพิ่มลงไปเผ็ดกว่านี้ก็ใส่ลงไปได้ค่ะ ผู้ใดอยากมีสีสันก็ใส่บักพริกสีเหลืองสีเขียวลงไปได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดแบบลาวลาวเราเนาะจ้ะ มันก็สิออกมันคือจั่งหลนจ้ะ เคยกินหลนบ่ แต่ว่าอันนี้เราใส่เป็นปลาดุกแทน ออกรสชาติเปรี้ยว อ่า เปรี้ยวนำ มันมัน อ่า หวานนิดนึงค่ะ หวานนิดนึง หวานจาก อั่น น้ำตาลนี่ล่ะ น้ำตาลปี๊บเด้อจ้ะ ใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวรอนี่ก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ออกเค็มนิดนึง แซ่บแซ่บจะกินกับข้าวเหนียวร้อนกินกับขนมจีนก็